ทนกระแสไม่ไหวจ้า พี่ติ๋วได้แซลมอนมาชิ้นเบ้อเร่อเลย พี่ติ๋วจะมาทำแคนดี้แซลมอนนะคะ แล้วก็นำปลามาบั้ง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 ตามที่ต้องการนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเรามาผสมส่วนผสมนะคะ ก็มีเกลือกับน้ำตาลอย่างละโล ผสมกันเข้าไปแล้วก็เติมพริกลงไปนิดหนึ่งนะคะ เพื่อความเผ็ดๆ แล้วนำเกลือที่เราผสมเอาไว้แล้วก็มาเทใส่ถาดนะคะ ข้างล่างแล้วก็ข้างบน เอากลบ ให้มิดไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่แน่ใจก็ทำอีกค่ะ เอาให้เข้าทุกส่วนของปลาเลย แล้วก็เกลี่ยๆให้ เขาเข้ากัน เสร็จแล้วนำกระดาษมาแลบนะคะ เราจะใส่ตู้เย็นไว้1คืนค่ะ มาดูกันค่ะ พอ1คืนเรียบร้อยเรามาเปิดดูอ้อน้ำเยอะมากเลย ทีนี้ทำไง มาล้างออกจ้า ใช้น้ำล้างออกดีๆนะคะทุกคน เพราะว่าเกลือกับน้ำตาลเยอะมาก เสร็จแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้น่าทานเนาะ อ้าว ยังไม่เสร็จจ้ะ นำน้ำแข็งใส่น้ำนะคะ แล้วนำปลาลงไปแช่ประมาณสัก10นาที หรือ15นาทีแล้วแต่เลยนะคะ เสร็จแล้วเรานำปลาขึ้นมาซับๆให้เขาแห้งนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ซับออกค่ะ ไม่ต้องกลัวเปลืองกระดาษนะคะ แบบนี้เลย แล้วเราก็จะมาวางปลาลงที่เดิม ราดด้วยอาฮอนซีลุป นี่ค่ะ ราดลงไปเลยค่ะ ต่อจากนั้นเรานำพลาสติกมาแลบอีกครั้งหนึ่งที่จะเข้าตู้เย็นนะคะ นี่ไงคะ เอาเข้าไปเลยค่ะ1คืน โอ้ยมาชิมดูว่ามันจะแซ่บบ่บัดนี้
แคนดี้แซลมอน เป็นแบบนี้เราจะมาชิมกันค่ะ นี่กินเปล่าๆดูก่อน เค็มมาก ขอแนะนำ ล้างให้ดีๆ เค็ม วาซาบิ ว้าว อร่อยอยู่นะ โอ้ย